สวัสดียามเช้าก่อนออกจากบ้านทำงานนะคะ พร้อมแก้วกาแฟอีกตามเคยเนาะ <laughs> วันนี้นะคะยายจ๋าได้คุยกับพี่ๆ เมื่อวานเนาะ ได้สัมภาษณ์พี่วรพลนะคะ นึกถึงเนาะ นึกถึง อันนี้เป็นความรู้สึกของยายจ๋านะคะ บุญข้าวตอกแตก ใครรู้จักบุญข้าวตอกแตกมั่งนะคะ ทางอีสานเนาะ ทางบ้านเราเขาก็จะมีการทำบุญ เวลาหน้าทำบุญ เขาเรียกออกพรรษาหรือเข้าพรรษา ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะคะ เขาก็จะมีการคั่วข้าวตอกเนาะ เวลาข้าวตอกแตก ข้าวตอกแตกนะคะ บนกระทะเนี่ย มันจะแตกแล้วผุปุ๊ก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  เสียงดังสนั่น แล้วก็ไพเราะ เพราะพริ้งนะคะ ยายจ๋าชอบมากเนาะ มันเป็นความรู้สึกนึกถึงนะคะ นึกถึงคำว่าบุญเนาะ นึกถึงลุงพลนะคะ ในช่วงนี้กำลังดังเลย ยายจ๋าก็ได้มาติดตามลุงพลในระหว่างที่เพื่อนๆ พี่ๆ ได้เข้าไปสัมผัส ได้เข้าไปสัมภาษณ์ ได้เข้าไปคลุกคลีอยู่กับลุงพลเนาะ ในกลุ่มครอบครัวของเราเนาะ ครอบครัว YouTube นะคะ แล้วมานึกถึงนะคะ คำว่า ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ คนที่มีบุญบารมี แม้ใครจะใส่ร้ายยังไง เขาก็จะไม่เดือดร้อนเลย เพราะว่าเขาเรียกว่าทองแท้ทองจริงนะคะ อยู่กับไฟก็หล่อหลอมอยู่ได้อย่างเย็นนะคะ อันนี้เป็นคำเปรียบเทียบ อันนี้เป็นความรู้สึกของยายจ๋านะคะ แม้จะเกิดวิกฤตมากมายแล้วก็รุนแรงและน่ากลัวนะคะ แต่สิ่งที่มาตุ้มหุ้มนะคะ คือบุญบารมีที่เคยทำแต่ปางก่อนเนาะ สิ่งนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เอามาล้อเล่นนะคะ นี่คือความเชื่อ การที่เราคนคนหนึ่งเนี่ยที่ถูกใส่ร้ายนะคะ แล้วเกิดกับมีสิ่งดีๆ ขึ้นมาตุ้มหุ้มนะคะ ในระยะเวลาที่พิสูจน์เนาะ ยิ่งพิสูจน์นานเท่าไหร่ ยิ่งเห็นแต่สิ่งดีๆ นะคะ และสิ่งที่เข้ามาไม่ได้ได้รับแต่เพียงผู้เดียวเนาะ ลุงพลก็ยังได้ขยายนะคะ แบ่งบุญกุศลนั้นทั่วถึงแม้กระทั่งชาวบ้าน แม้กระทั่งวัดวาอาราม โรงเรียนเนาะ ยายจ๋ามองแล้วนั่งยิ้มปลื้มนะคะ จากหัวอกคนไทยไกลบ้านเนาะ จากการ FC เนาะ เป็น FC ลุงพลที่ติดตามมาตลอดนะคะ เป็นอะไรที่รู้สึกว่า เออ เนาะ คนเรานี่นะคะ เขาเรียกว่าแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้นะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าถึงจะทำร้ายให้ตายนะคะ บุญบารมีสิ่งดีก็คุ้มครอง และยังผุดผ่องนะคะ ยังตอกแตกก็คือเปรียบเทียบคำว่าข้าวตอกแตกกันนะคะ เบ่งบานเนาะ แตกเหมือนพลุนะคะ คือโด่งดังและยังแบ่งปันสิ่งดีๆนั้น ให้คนรอบข้าง ให้ทุกคนได้มีรอยยิ้ม ได้มีความสุขได้รับสิ่งนั้นด้วยกันไปเต็มๆ คนอย่างนี้หาได้ไม่ง่ายนะคะ ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตยายจ๋าก็เพิ่งจะเจอเพิ่งจะเห็นเนาะแล้วหัวใจทรงพลังของลุงพลป้าแต๋นเนี่ยเป็นอะไรที่น่านับถือมากๆนะคะ เป็นอะไรที่นิ่ง ไม่สะทกสะท้านกับสิ่งที่เจอ แม้กระทั่งคำสัมภาษณ์เนาะคำตำหนิคำติเตือนนะคะ จนสุดท้ายทุกอย่างก็ต้อง ยอมแพ้และอ่อนลง เพราะความดี นะคะ ความดีที่มีอยู่ในตัว ความดีที่เป็นบ้านๆความดีที่เป็นชีวิตของลุงพลป้าแต๋มความดีที่ไม่ต้องมาเติมแต่งนะคะ ไม่ต้องมาเสริมอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องมาทาสีสัน ลุงพลคือลุงพลนะคะ ป้าแต๋มคือป้าแต๋มและเป็นคนที่รักของ ทั่วๆเขาเรียกว่า FC ทั่วโลกแล้วตอนนี้นะคะ แม้กระทั่งยายจ๋าก็ได้ใจไปเต็มๆ แล้วได้สัมภาษณ์พี่วรพลเมื่อวานนี้คิดถึงว่าได้ไปสัมผัสนะความน่ารักแล้วก็ความใกล้ชิดความเป็นกันเองของลุงพลนะคะ มันทำให้รู้สึกว่า โอ้ถ้าอยู่เมืองไทยนะยายจ๋าต้องไปหาเลยนะคะ ต้องไปหาเลยเนาะแล้วเมื่อวานนี้ได้เห็นการสัมภาษณ์ทีวีด้วย การที่ออกมาเนาะการพูด การโดนตำหนิแล้วการตอบว่าเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ ต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจคำนี้โดนใจมากแล้วแต่ใครจะคิดไปนะคะ ในเมื่อเราคิดว่าเราไม่ได้ผิด เราไม่ได้ทำอะไร เราไม่ได้โหน กระแสน้องชมพู่นะคะคำนี้ยายจ๋าเพิ่งได้ฟังข่าวเมื่อวานมาเนาะเป็นอะไรที่รู้สึกว่านิ่ง เป็นอะไรรู้สึกว่ามีบารมี เป็นอะไรที่รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ผิดนะเรียกว่าคิดไม่ผิดแล้วรู้สึก สัมผัสในสิ่งนั้นจริงๆเนาะไม่มีอะไรมาสะทกสะท้าน ไม่มีอะไรมาทำให้ลุงพลสะเทือนได้เลย ถึงแม้ในใจเนาะ การเสียใจมีอยู่แล้วเนาะอยู่ในใจ แต่สิ่งที่อยู่คนที่อยู่ก็ต้องเดินหน้าต่อไป เพราะว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ หน้าที่คนแก้ก็เดินหน้าต่อไปนะคะยายจ๋าก็อยากส่งกำลังใจเนาะจากเบลเยียมนะคะถึง FC ทุกๆคนที่รัก ลุงพลป้าแต๋มนะคะ ที่ติดตามนะคะ ขอให้เนาะขอให้ทุกคน เติมพลังและเติมกำลังใจส่งให้เต็มที่นะคะ และจงเชื่อในสิ่งที่เราเห็นในวันนี้นะคะ สิ่งที่เห็นยายจ๋าบอกเลยว่า เหมือนบุญข้าวตอกแตกนะคะ อันนี้เป็นความคิดของยายจ๋าเนาะ เคยนึกถึงตอนการทำบุญบ้านเรา ข้าวตอกแตกก็คือการคั่วข้าวตอกในกระทะนะคะ แล้วมันแตกบุ้มบัมบุ้มบัมที่สวยงามนะคะ ที่ให้คนรอบข้างได้มีความสุข ได้มีรอยยิ้ม ได้มาเติมเต็มกำลังใจ แม้อยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ทุกจังหวัดเนาะ ก็อยากไปหา อยากไปกอด อยากไปเห็น อยากไปอยู่ ให้รอยยิ้มนะคะ สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งบังเอิญเนาะ เป็นสิ่งที่สวรรค์สร้าง เป็นสิ่งที่ถึงเวลานะคะ เรามีบุญต่อกันเนาะ เราถึงได้ส่งกำลังใจถึงกัน เราถึงได้มีพลัง เราถึงได้รู้สึกอยากไปหา รู้สึกอยากพูด รู้สึกอยากคุย มองดูแล้วรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เห็นนะคะ ของลุงพลป้าแต้มเนาะ ขอให้ทุกคนเชื่อในความดีนะคะ และบุญข้าวตอกแตกนี้เป็นอะไรที่งดงาม เป็นอะไรที่แตกเหมือนพลุเนาะ เป็นอะไรที่ทั่วถึงสำหรับคนรอบข้างเนาะ ชาวบ้านนะคะ พี่น้องทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็ขอบคุณทุกท่านเนาะ ที่ได้อุ้มชูนะคะ ที่ได้ส่งภาพสวยๆ แล้วก็ที่ได้แบ่งปันชีวิตลุงพลป้าแต้มมาถึงยุโรปของเรานะคะ เราเป็นฝ่าย FC ทางยุโรปก็ขอส่งกำลังใจถึงลุงพลเนาะ คลิปนี้ก็อยากบอกทุกคนว่า ความดี ความเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเราไม่ผิดอะไรก็มาทำร้ายเราไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งที่ไม่ดี จงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เราทำนะคะ สิ่งที่ลุงพลทำยิ่งทำให้ยายจ๋ามีพลังมากมาย ยิ่งทำให้เชื่อว่าความดีคุ้มครองคนดีนะคะ บารมีเหล่านี้จะอยู่กับเราตลอดไป แม้เจอปัญหาแม้กระทั่งนี่แหละเขาเรียกคำว่าตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ แถมนาทีสุดท้ายยังได้เป็นบุญข้าวตอกแตก แจกบารมีทั่วถึงทุกๆคนนะคะ ใครไปหาลุงพลก็ได้บารมีนั้นกลับมานะคะ วันนี้ยายจ๋าพูดถึงความภูมิใจ แม้อยู่ไกลก็ส่งกำลังใจถึง และก็มองด้วยรอยยิ้ม และก็เชื่อในความดีที่ลุงพลทำนะคะ และสิ่งนี้ก็ขอให้ลุงพลมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะป้าแต้มนะคะ มีความสุข ภัยอย่าได้ใกล้กันนะคะ เห็นได้ชัดว่าไม่มีใครทำร้ายความดีได้ จงเชื่อและเอาสิ่งนั้นมายึดมั่นในใจในตัวเรานะคะ แม้ถึงวันที่แย่ เรายังมีบุญบารมีคุ้มครองเราอยู่นะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะ ความรู้สึกนี้ พูดออกจากใจนะคะ จากความรู้สึกของยายจ๋านะคะ นึกถึงบุญข้าวตอกแตกบ้านเรา ถ้ายายจ๋าพูดผิดยังไงก็ขออภัยนะคะ น้อมรับกับทุกคอมเมนต์เนาะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่เนาะ ดูวิดีโอนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อรับวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ติดตามชีวิตอีแจ๋วอินเตอร์จากเบลเยียมนะคะ สวัสดีค่ะ